ยังเหลืออยู่เลย เมื่อวานเพิ่งเติมไป500นะ ไม่ได้เติมนะพรุ่งนี้ไม่ทำงาน อ้าว <laughs> นี่มานั่งนึก หนองโพอะไร หนองโพว่าเจ็บไหนวะ คู่ที่2ประจำสัปดาห์ในส่วนของดิวิชั่น1ครับ เดี๋ยวมาดูตารางคะแนนกันนิดนึงครับ เกมเริ่มขึ้นเป็นทางด้านพีนภัทรนี่แหละครับยิงก่อนแน่ลูกนี้ต้องออกแรงเซฟเลยครับ พีนภัทรเนี่ยครับลงสนามแล้วไป5ครับตอนนี้อยู่อันดับ2ครับ ชนะ4แพ้1ครับมีอยู่12คะแนนครับ ก่อนหน้านี้จบไปแล้วด้วยวันนี้สิงห์ขาวเจอธนาบาลเจอวันนี้สิงห์ขาวเนี่ยชนะไป3-2ครับแม่ถ้าจะจี้จ่าฝูงได้วันนี้พีรพัฒน์ต้องชนะเหมือนกันครับ ส่วนทางด้านสร้างดีครับ อยู่ตามอันดับคะแนนเนี่ยคืออยู่อันดับ7ครับ ลงไป5เสมอไป3ครับแพ้2ครับมีอยู่3คะแนนครับ เดี๋ยวมาดูที่เกมครับวันนี้แม่แผนนี่ค่อนข้างแปลกๆกันนิดนึงครับด้านซ้ายทางด้านขวาเนี่ยเอาทางด้าน วิทย์ ไปยืนทางด้านหน้าขวาเลยครับ
โอ้โหแล้วจังหวะยิงเมื่อสักครู่ครับโอ้โหนี่โอกาสทองเลยครับอันนั้นบาสครับ โอ้ได้ยิงลูกนี้ต้องบอกว่าโดนไม่เต็มเท้าแล้วไปติดเซฟผู้สาวตูออกหลังไปเป็นคอร์เนอร์คิกทางด้านขวาครับสำหรับสร้างดี ก็เรียกว่าจะไปบอมหมาไม่ได้เหมือนกันครับเกมที่แล้วแพ้อีสามเพลง14มาครับทางด้าน พีนภัทรครับแล้วลูกนี้โอ้โหมือไปดันครับมาผู้ตัดสินให้ฟาวล์ก่อนที่จะเข้าเขตโทษครับ จังหวะความเร็วนี่น่าจะเป็นรองครับโอ้โหดูครับแล้วมือไปดันจากด้านหลังครับทางด้านหนุ่ยครับ เรียกฟรีคิกให้กับทีมได้เลยครับ
ใช่แม่ศูนย์หน้า
น่าจะเป็น
ความเร็วสูงเลยอะทางด้านชนครับ
ก็โอ้โหเรียกว่าเป็นตัวจี๊ดในแดนหน้าอยู่แล้วครับแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ไหลมายิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เป็นเจ้าบาสอีกแล้วครับเอาเป็นนั้นไบครับโอ้โห ไบครับหน้าใสกิ๊กเลยครับ ยิงอีกแล้วครับไบเกมที่แล้วนี่ยิงแล้วยิงอีกครับเจอกับอีสามเพลงยิงไม่เข้าสักทีครับ เกมนี้ยิงตูมเดียวเข้าเลยครับ
แมตช์ที่แล้วนี่พลาดพ่ายให้ทางด้านอีสามเองไป2-1ครับทางด้านพีรพัฒน์ครับ ต้องบอกว่าสะดุดแมตช์แรกเลยครับ
แล้วเป็นการสะดุดแบบหน้าทิ่มเลย เพราะว่า ทีมที่ได้ลุ้นเรียกว่าแชมป์กันอยู่เนี่ยสิงห์ขาวครับไปพลาดเสมอมาก่อนครับ แต่ว่าพีนภัทรมาแพ้เลยครับก็สะดุดกัน2ทีมรวดครับ
ใช่ครับแม่ทำต่อไม่ได้เองครับ ตอนนี้ก็ต้องประทานโทษด้วยทั้งสองทีมครับก็ scoreboard ชำรุดครับเราก็ยกไปจัดการซ่อมครับ ส่วนเรื่องเวลาเนี่ยสามารถสอบถามผู้ตัดสินได้นะครับ
วิทย์ให้ออกมาทางซ้ายครับ โอ้ตามช่องมาวิทย์ซ้ายลูกนี้ยิงแล้วโอ้โหแม่รับแม่ปัดเอียงหาบอลไม่เจอเลยครับเพชร ม้วนหนีแล้วเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับแม็กกี้ มองข้างหน้าอยู่เปิดลึกจะให้แต่นั่นชนไม่ผ่านครับเบิร์ด ขยับแม่ม้วนแขนทำน่าจะเปิดอยู่ไม่เปิดครับ แต่มีนภัทรครับดักกลับมาได้ครับแม่วันนี้ถือว่าผู้เล่นหลักๆก็อยู่กันค่อนข้างจะครบทีเดียวครับพีรพัฒน์
ผลมาอีกแล้วทางด้านขวายิงลูกนี้โอ้โหยังใช้เท้าเซฟได้ครับผู้รักษาประตู โอ้โหเล็กแต่เร็วจริงๆนะทางด้านชนครับ
ก็เรียกว่าทำประตูได้บ่อยด้วยครับนอกจากความเร็วที่มีแล้วครับ วันนี้ก็เรียกว่าโอ้โหจัด ชุดใหญ่เลยครับแต่นั่นพีรพัฒน์ครับโอ้โหแม็ก วาดขายิงลูกนี้เตะโดนขาหลักตัวเองออกข้างครับ
โอ้โหนี่ง้างมาตั้งแต่วงเวียนใหญ่ครับ
ง้างไปน่าจะเลยวงเวียนใหญ่ด้วยซ้ำครับแม่ง้างแบบนี้น่าจะไปสะพานพุทธเลยครับ
โอ้โห
ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับหนุ่ย จะตกขึ้นมาวิทย์เนี่ยตามตำแหน่งจริงๆอ่ะเล่นแบ็คซ้ายครับแต่วันนี้โดนดันให้ขึ้นมาเล่นสูงเลยครับ ขวามีเติมครับแหมยังไม่ให้ครับ ให้มานะเบิร์ดอู้ช้าแล้วออกข้างไปเองครับสร้างดี
เซ็นเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ใช้เป็นทางด้านหนุ่ยนะทางด้าน สร้างดีครับ วิทย์ เข้าซ้ายไม่มีใครเข้าก็ยิงอย่างเงี้ยแหละครับแม่
โอ้โหนี่วิทย์นี่เท้าหนักอยู่แล้วครับจังหวะยิงจากนอกกรอบเขตโทษเนี่ยเรียกว่า นี่ไว้ใจได้เลยวิทย์เท้าซ้ายหนักจริงครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับไบร์ททุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับตึก วันนี้ก็ได้ทางด้านตึกใหม่คนหนึ่งครับ เพชร เปลี่ยนแกนออกมาขึ้นทางขวาตึก ให้ทะลุช่องแล้วแหมลูกนี้ไปโดนนิดนึงครับออกข้างไปได้เป็นลูกทุ่มครับ
พุ่งมาให้ชนครับลูกนี้ โอ้โหโดนจิ้มมาลูกนี้เอาหนุ่ยขึ้นมาด้านซ้ายยกบอลไปลูกนี้ก็เลยเข้ามือผู้รักษาประตูเลยครับ
ค่อยๆเซตครับพีรพัฒน์ตอนนี้ยังนำอยู่1-0ครับ ตึกแหม่ดูครับ ผมนี่แกไปไฮไลท์สีมาด้วยครับโอ้โห
นี่เกาหลีมาเลยครับเนี่ยเก็บป๊อปครับ
เคป๊อปป๊อปที่ป๊อปคอร์นนะครับ
แซวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเพิ่งเตะลั่นขึ้นเลยบนกล้องนะเนี่ยครั้งที่แล้วนี่ก็ เล่นสักกล้องหล่นลงไปแล้วครับ แซวเนี่ยแซวแรงไปหน่อยครับเนี่ย
แซวแรงไปหน่อยก็บางทีประทานโทษด้วยครับ ก็อย่าเล่นครับแหมบางทีรู้จักกันครับ
ใช่ครับ
ไบ ดูครับแหมโดน pressing เข้ามาไบ ดูครับแหมสร้างดีก็พยายามแหมชูมือว่ามือไม่เกี่ยวครับเราให้ทะลุมาลูกนี้ชน พลิกแล้วไหลมาไบยิงโอ้โหนี่ครับ นี่ฉลับอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ต้องบอกว่าโอ้เท้าหนักครับไบนี่ยิงเป็นคนยิงให้ทีมขึ้นนำครับในขณะนี้ครับ
ซ้ายนี่แม่สั่งได้เลยครับแม่สายสองฝั่งนี่วัดกันแล้วครับตอนนี้ไบค์กับทางด้านวิทย์ครับ
โอ้โหแล้วนุ้ยแม่ยิงลูกนี้ก็ไปเข้าซองครับเล่นเร็วครับวิทย์ ตอกส้นฉลับมาอาแล้วนี่มีบาสอีกคนครับบาสนี่ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นเท้าหนักเหมือนกันครับโอ้โหแล้วเปลี่ยนแกนมาสวยทีเดียวเบิร์ดยัดลูกนี้โอ้โหปัดเต็มมือเลยครับนัด
โอ้โหให้มีเวลาคิดเวลาทำเนี่ยพอสมควรเลยครับเนี่ยทางด้านนัมเบอร์ครับยิงจังหวะนี้นี่ยังปัดทิ้งได้ครับนัดเข้าซ้ายวิทย์ยิงอีกทีนึงปัดทิ้งอีกครับโอ้โหตรงนี้
โอ้โหนี่วิทย์ยิงแต่ละทีต้องบอกว่าผู้รักษาประตูไม่กล้ารับครับกลัวรับไม่อยู่ครับ
โอ้ต้องปัดทิ้งไว้ก่อนนะดีกว่าครับ
ใช่ครับ สกัดทิ้งออกมาแม็กชนเจอลุมลูกนี้ยังม้วนหลบมาได้ครับชนดูครับที่บอลนี่ไม่ กล้าเข้าพวดครับสองคนเอาแล้วไปเกี่ยวบอลมาได้ไม่ออกด้วยให้ตรงกลางมาบัสขวาโอ้โหเสาสนั่นครับ แล้วเบิ้ลอีกทีหนึ่งดูครับวิทย์จะล็อกเข้าซ้ายลูกนี้ไม่ผ่านครับแม็กจิ้มที่บอล
เทปจิ้มออกมาชน ได้ทุ่มด้วยครับทางด้านสร้างดีครับ สนุกจริงๆครับคู่นี้ ทั้งคู่น่ารู้จักกันเป็นอย่างดีเหมือนกันครับ อาร์ตให้มาบาส โยนข้ามไปด้านขวานะเบิร์ดจับลงยิงโอ้โหแม่วันนี้งานชุกจริงๆครับ จังหวะต้องปัดเนี่ย ช่วง1 นาทีที่ผ่านมาเนี่ย 3-4 ครั้งเลยครับทางด้านนัทผู้สาวตู่ทางด้านพีรพัฒน์ครับ
ใช่ครับโอ้โหนี่มาเป็นพายุเลยครับหลังจากเสียประตูขึ้นนำไปครับทางด้านสร้างดีครับตอนนี้มาเลยเรียกว่าเกมลุกนี่จัดชุดใหญ่เลยครับ
โอ้ตรงกลางไม่มีใครเป็นคนดูแลและดีดูครับแม่ตรงกลางสร้างดีตอนนี้เก็บแล้วยิงไกลเป็นว่าเล่นแล้วครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าวิเคราะห์ตามเกมว่าที่เราเห็นเลยเนี่ยต้องบอกว่าตรงกลางเนี่ยตอนนี้เสียเปรียบทางด้านสร้างดีแล้วครับ
ก็ต้องบอกว่าทางด้านนุ้ยเนี่ยดันขึ้นไปค่อนข้างสูงครับทำให้มีพื้นที่ว่างตรงกลางครับระหว่างตึกกับนุ้ยครับ เช่นเดียวกับชนที่เรียกว่ายืนห้อยเป็นหน้าเป้าเลยครับ
อาร์ต
บางทีช่องว่างมันเยอะครับ
คืนก็ตั้งหนุ่ยครับ ต้องลงมาล้วงเอาเองเลยครับทางด้านบาสครับ ขอไปทางด้านขวาเบิร์ดเก็บได้ให้มาวิทย์ เจาะขึ้นมาบาสพลิก ไม่ได้เหลี่ยมครับแม็กบางลูกนี้ยังดีครับ ยังกวาดมาได้เอ้าโอ้โหแล้วที่บอลนี่ติดเท้ามาเฉยเลยครับยังดีครับแม่ลงมาช่วยเกมรับได้ครับวิทย์ โอ้โหยังดีแม่ เป่าฟ้าครับลูกนี้
เป็นฟรีคิกขึ้นมาครับของสร้างดีครับในแดนตัวเองครับจังหวะวิทย์จะกระชากเนี่ยโดนนั้นชนเบียดไปนิดนึงครับก็ไม่แรงแต่ว่าก็ไปเหมือนไปขวางทางเล่นครับ พอสั้นมาเจตต่อทางขวาเบิร์ดอารับขึ้นมาลูกนี้ออกเนี่ยไปนิดเดียวครับ บอลมันไต่เส้นข้างออกไปก่อนครับ นุ้ยดูครับแม่ตามติดเลยเบิร์ดแล้วฝ่าครับลูกนี้
ข้างสนามมาขอเปลี่ยนตัวแล้วครับตอนนี้เอาทางด้านอาร์ตออกครับ
โอ้โห สองคนนี้เรียกว่าเอ้าแล้ว
อ้าว ยังเปลี่
จะเปลี่ยนตัวก่อนครับ
ยนตัวยังไงต้องรอสัญญาณนกหวีดครับ
เอาเบิร์ดลงมาเอาอาร์ตออกมาสักครู่จะไปเล่นเร็วพีรพัฒน์นี่ผู้ตัดสินไม่ให้เล่นครับให้ไปเตะใหม่ครับเพราะว่าเปลี่ยนตัวยังเปลี่ยนไม่เสร็จครับ เปลี่ยนตัวเฉยๆครับว่าสักครู่ครับเปลี่ยนไปแล้วครับเปลี่ยนตัวก็ตามกฎกติกาเนี่ยเปลี่ยนตัวต้องเรียกว่าบอลต้องหยุดก่อนครับ จะไปเล่นเร็วไม่ได้ครับ แล้วโอ้โหยิงแล้วยิงซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ตรงกรอบแล้วไป โอ้โหลูกนี้นี่เหมือนง่ายกว่าลูกแรกอีกครับโอ้ซัดไม่ตรงกรอบเฉยเลยครับ
เอาเด็กแมนยูมันกล้ามาเหรอเฮ้ย ไม่ใช่วะน่ะเอาไม่ใส่เสื้อแมนยูมา ธรรมดาอยู่แล้วอันนั้นน่ะอันนั้นมันธรรมดา หาแชมป์ไหน โอ้ยแชมป์ใหม่เชลซีแล้ว <laughs> ไม่แน่หรอกจ้ะ
ยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับนี่ส่วนใหญ่นี่ โอกาสของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่ามาจากบอลแถวสองครับบางทีก็เจาะเข้าไปลำบากนิดนึงครับเกมที่ค่อนข้างจะรู้ทันกันแบบนี้ครับ เป็นโกลคิกขึ้นมาครับของทางด้านพีรพัฒน์ครับเพชรจะได้เปิดขึ้นมาลุ้นครับ แล้วดู ข้างหน้านี่ประกบกันติดเลยครับ ไบ เปลี่ยนแกนข้ามฟากมาจังหวะนี้จับบอลแรกไม่ค่อยดีครับแล้วเอาเสียบอลลูกนี้แม่จะไปแหวกเอ้าแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับเนี่ยจังหวะเบิร์ดไปสกัดผิดเหลี่ยมครับบอลไม่ ไปข้างหน้าครับโอ้ดูว่าเคลียร์แล้วไม่ขาดเกือบตัวลงโทษครับแต่หน้าสร้างดี ข้ามฟากมาทางขวาครับ เบิร์ด พอสั้นมาเจด วิทย์ให้เรียบเส้นมาสวยครับอาแล้วมาร์คโอ้โห กดไม่ตรงกรอบแล้วแม่ จังหวะ นี้มีเวลาครับแต่ว่าจริงๆมุมมันก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ครับตรงนั้นครับยิงเข้าไม่ตรงกรอบไปเองครับ เป็นโกลคิกครับของพินวัฒน์ครับเพชร ตอนนี้นี่เรียกว่าประกบตัวต่อตัวเลยดูครับนุ้ยเจอกับเบิร์ดครับคืนกลับไปตั้งกันใหม่ผู้สาวตูต้องเตะทิ้งแล้วโอ้โหบอลน่าจะออกไปเลยครับ ก็โอ้โหแม่บอลนี่นึกว่าบุมแมลงครับ
ย้อนกลับมาเร็วเหลือเกินครับ ทั้งดีครับแม่ให้เกมได้ต่อเนื่องกันไปครับ
ใช่ครับ
จังหวะสกัดบอลเนี่ยต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับแม่ตะข่ายเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้วครับ จะสกัดแล้วเอาไปโดนรถยนต์ด้านนอกเนี่ยแล้วกระจกแตกเนี่ยบอกได้เลยว่าหาเงินลงตัวครับ ต้องระมัดระวังนะครับแม่โดนสปอตไลท์แตกเนี่ยไม่เป็นไรครับแม่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ในสนามครับ
นี่ บางคนเรียนคณิตศาสตร์มาเนี่ยบางทีเอ้าแล้วดูลูกนี้ก่อนครับบาสแดงๆครับยิงโอ้โหนี่จริงๆเสาทางด้านซ้ายมือเนี่ยมากกว่าแล้วแทนบอลครับนุ้ย โอ้โหจริงๆทางด้านซ้ายมือเนี่ยมุมกว้างกว่าด้วยครับนัดขยับเหมือนรู้ครับ ยิงฉลับอีกทีนึงไม่ผ่านเพชรครับเก็บมาได้แล้วสกัดทิ้งขึ้นหน้ามามีทางด้านหนุ่ยครับลูกนี้โหม่งไม่โดน จังหวะสองชนเบียดอยู่แล้วไปกระแทกข้างหลังเลยครับลูกนี้เหลี่ยมเสียเปรียบอยู่แล้วครับทางด้านหนุ่ยมาจากข้างหลังครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ไม่มีทางด้านต๋องครับโอ้โหต้องขยับเอาทางด้านหนุ่ยลงไปเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนครับ
ใช่ไหมขาดหายไปเลยครับต้องบอกว่าตำแหน่งนี้สำคัญเลยครับ
เพราะว่าถ้าคนเตะซ้อมกันเตะสปอตไลท์แตกก็ต้อง ใครเขาจะไปอยากเตะอัดสปอตไลท์เอาความจริงอ่ะใช่ปะล่ะ
โอ้โหแล้วลูกนี้เบิร์ด ริมเส้นโดนสกัดออกข้างได้ครับอ๋อได้พุ่งแล้วทางด้านสร้างดีภูมิยัดมาตรงกลางครับ ยกมาบาสลูกนี้เกี่ยวไม่โดนบอลครับ แต่กิ้งบอลเล่นมาเร็วเลยครับเพชร หลอกด้วยหน้าเท้าลูกนี้สวยครับแต่จังหวะเปิดนี่โอ้
แต่ต้องบอกว่าลูกเกมนี้ค่อนข้างจะสูสีเลยครับเพราะว่าทั้งสองทีมก็เรียกว่าผู้เล่นบางคนก็รู้ทางกันเป็นอย่างดีครับไอ้บอลสั้นเกินไปครับดักได้สวยครับเจดดูครับม้วนกลับมาไปต้องเปลี่ยนทางครับแต่ทางซ้ายนี่ตันแล้วครับต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับหนุ่ยทางขวามีบังคองอยู่ครับหนุ่ยดูครับมองซ้ายมองขวาให้ตรงกลางชิงมาสวยบาส ลูกนี้เข้าซ้ายยังยิงไม่ได้ครับไหลมาทางซ้ายครับเบิร์ดต่อโอ้โหนี่ต่อเกมกันได้ดีขึ้นครับแต่ว่าจังหวะนี้ไม่ผ่านครับไบร์ทสกัดทิ้งบอลยังไม่ไปไหนครับมงเช็ดมาตึก ปามที่บอลครับเบิร์ดจังหวะสองวิทย์เอาไปกินครับ วิทย์จะโยกเข้าซ้ายข้างขนาดไม่ได้แล้วหนุ่ยโอ้ใจร้อนตัดสินใจยิงครับ
นั่นนะแม่จังหวะ การเข้าสกัดบอลของด้านตึกครับ คือเวลาแรกเนี่ยผู้ตัดสินให้สัญญามาเหลืออีก5 นาทีนะครับ เพชรวาง มาหนุ่ยเก็บได้ครับลูกนี้ต้องตามมาอีกทีหนึ่งโอ้โหแล้ว ไม่ได้ชนโอ้โหแล้วจังหวะนี้ที่สกัดมาที่บอลครับ แล้วจิ้งลูกนี้ปัดครับเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนนะครับเข้าไปดูเพื่อนก่อนได้เลยครับ
โอ้โหดับเบิร์ดครับ โอ้โห ล้มไปตรงนั้นนี่แม่มังกรขึ้นเต็มขาเลยครับอ๋อไม่ใช่ครับ
ของขึ้นเลยครับแม่
อ๋ออันนั้นมันสักตั้งแต่เด็กแล้ว โอ้มังกรขึ้นเลยครับแม่ลูกนี้
เปิดเรื่อยๆมาเสาแรกสกัดทิ้งได้ครับ คุมตำแหน่งดีคุมเสาดีครับทางด้านตึกครับ บาสเข้าขวาเปิดมาให้เบิร์ด จ่อขึ้นมาทีลูกนี้ก็เข้ามือผู้สาวตู้เอ้าแล้วบอลยังไม่ออกด้วยครับบาสตามไปเก็บได้ยกมากลางวิทย์มง เอ้าลูกนี้แม่จะไปฟ้องแฮนด์บอลนะแม่ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ แล้วบอลออกข้างไปแล้วครับโอ้โห แม่จังหวะโหม่งลูกนี้ บอลค่อนข้างเร็วแม่
ได้เป็นลูกทุ่มครับเบิร์ดทุ่มย้อนกลับไปตั้งใหม่ครับหนุ่ยแม่วันนี้การขาดทางด้านต่อไปนี่ทำให้เซนเตอร์ฮาล์ฟต้องเปลี่ยนคนครับ ก็เกมที่แล้วนี่ทางด้านหนุ่ยขึ้นมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางครับ บาส ของอยู่แล้วต้องให้สั้นๆก่อนครับมาตัวไกลโดนปิดหมดเลยครับ วิท ซ้ายเอาละวิทลูกนี้แม่จะไปลุยไม่ผ่านซ้ายทีนึงไม่ตรงกรอบก็เจโอ้โห
โอ้ได้เปรียบแล้วให้เล่นต่อเนื่องครับแม่จังหวะวิ่งแล้วชนกันนะวิทย์กับไบค์ครับ เดี๋ยวดูทางด้านไบค์ก่อนไหวหรือเปล่าครับ
น่าจะไหวอะไหวอะว่าจุกนิดนึงแล้วนะลูกนี้
เสียลูกทุเรศอีกแล้วอ่ะ
บาส ให้มาทางด้านขวาลูกนี้นะวิทย์ยังได้ครับวิทย์ล็อกเข้าขวายิงโอ้โหขวานี่ไม่นานครับลองเสี่ยงยิงเลยครับ มุมมันค่อนข้างแคบครับแต่ว่า ล็อกเข้าขวาแล้วเนี่ยตัดสินใจครับถือว่าตัดสินใจดีทางด้านวิทย์ครับถ้าเข้ากรอบมานี่ได้ลุ้นเลยครับ เปิดยาวมา โอ้โหนั่น หลุยเนี่ยไม่ทันครับลูกนี้ ทุ่มครับเบิร์ด สร้างดีทุ่มมาลูกนี้ยังโหม่งฉลับได้ครับแล้วบอลตามไปเก็บอีกครั้งครับทางด้านเพชรตึก ให้มาชน เก็บแล้วลูกนี้ดูผมยังบังได้ครับชนนี่ เล็กๆมาขามข้อเดียวโอ้โหแล้วลูกนี้โดนสกัดเลยครับ ต้องโวยวายเพื่อนแล้วจังหวะหลุดง่ายครับ ทิ้งมาให้เหลือหนุ่ยตัวหนุ่ยนี่ ไม่ค่อยมีทางเลือกครับยังไงก็ต้องเลือกสกัดไว้ก่อนครับ ฟรีคิกเนี่ยระยะนี่ได้ลุ้นเลยครับ
โอ้โหแล้วฟรีคิกระยะแบบนี้นี่ จะเป็นทางด้านไบร์ทหรือเปล่าครับนะจริงๆระยะแบบนี้นุ้ยก็ยิงได้ครับตรงนี้ลูกสูตรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับก่อนหน้านี้ไบร์ทครับยิงประตูขึ้นนำครับให้กับทีมอยู่ในขณะนี้ครับ
ผู้สาวตูเลือกกำแพงมา3คนครับตอนนี้นัดแนะกันแล้วครับไบร์ทกับเพชรครับ เขี่ยคืนมาแล้วยิงโอ้โหลูกนี้นี่เกือบได้ด้วยครับ
ต้องชมเลยครับผู้รักษาประตูปฏิกิริยานี่ไวจริงๆครับจังหวะนี้ผวาปัดทิ้งเอาไว้ได้ครับ corner kick ครับของพีนาพัฒน์ครับตึกยัดมาตรงกลางแล้วฉลับลูกนี้ดูครับชนคนเดียวหาบอลไม่เจอแล้วลูกที่3คนโอ้โหแล้วแตะบอลนี่ห่างไปกิโลเลยครับ วิทย์โอ้โหนี่ไขว้ส่งสวยครับแต่ว่าจังหวะนี้ไม่น่าจะทันนะท่ายากไปนิดนึงครับวิทย์
คิดเร็วทำเร็วแล้วล่ะครับเนี่ย ไม่งั้นนี่โดนบีบมาแน่ครับเนี่ยเอาครับแม็กทางด้านซ้ายครับวันนี้ยังไม่ค่อยได้เติมเกมรุกเท่าไหร่ครับ วิทย์ โดนกันทางด้านตึกโอ้โหนี่ตึกนี่บังมิดเลยครับ แล้วงัดบอลออกมาได้ครับขนานขึ้นมาเลยครับหลุยตามเก็บแล้วแต่หลบเอายังได้ครับตอกส้นกลับมาชนจับ ซ้ายขวาอีกทีหนึ่งโอ้โหไม่รู้จะยิงเท้าไหนแล้วทีนี้วนไปวนมาไม่ได้ยิงครับ โอ้โห มองหาเพื่อนเพื่อนไปไหนหมดแล้ว โอ้คิดเยอะไปหน่อยนะทางด้านชน เอาแล้วดูจังหวะนี้ครับแม่ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับสร้างดีขึ้นมาทางด้านขวาครับเจมส์ แต่ขึ้นมาตบมาตรงกลางครับบาสเข้าขวายิงอ้าวครับเนี่ยตีเสมอสำเร็จแล้วครับ
โอ้โหเซฟมาต้องนานครับทางด้านนัดครับโอ้โหเจอลูกนี้เข้าไปตีเสมอเลยครับ1-1ครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องชมครับจังหวะสวนกลับมาของสร้างดีครับแล้วเป็นทางด้านบาสครับเอาจนได้ครับ อ้าวแล้วต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับจะเอาอาร์มลงครับถอดแม็กออกเลยครับตอนนี้สำหรับพีรพัฒน์ครับอยู่ไม่ได้ครับ โอ้โหตอนนี้ข้างสนามเริ่มจะบ่นกันแล้วครับโอ้โหตอนนี้เนี่ยจังหวะเมื่อสักครู่ต้องบอกว่าโดนสวนกลับมาแล้วหลังบ้านเนี่ยเติมกันขึ้นไปเยอะครับ โอ้โหนี่ปล่อยให้ซัดเต็มๆครับทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับตอนนี้เกมก็กำลังจะเข้าช่วงทดเจ็บแล้วครับ โอ้โหแล้วทุ่มสั้นเกินไปโดนเตะทิ้งมาเพชรต้องทำอะไรสักอย่างครับจังหวะนี้ให้มาอาร์มยังได้ครับ อาร์มลงมาใหม่ครับแทนทางด้านแม็กเพชรพลิกหลอกมา ดูครับวันนี้ฝนไม่ตกเหมือนเกมที่แล้วที่แพ้ทางด้านอีสามเป็น14ครับแต่ว่าตอนนี้สกอร์เสมอกันที่1-1 เบิร์ด
เลื อกจังหวะพักอกมาตรงนี้แล้วเล่นต่อไม่ได้นะชนเอาครับแม่ทีนี้สร้างดีบ้างครับ เจมให้มา เบิร์ดขนานขึ้นมาเลยครับวิทย์ แม่บังรอเพื่อนก่อนครับล็อก ไขว้หนีอีกทีนึงแล้วลูกนี้ฟาวครับแม่จังหวะแย่ไปเนี่ยไม่โดนที่บอลเลยครับแม่โดนเท้าทางด้านวิทย์ทางด้านเพชร
สวัสดีครับ แสง
นี่รองเท้าสวย
เหรอไอ้เชี่ยเบิร์ดมันแม่งซื้อเบอร์ท็อปเหมือนมันเนี่ย
ขยับเข้ามาปั่นลูกนี้ต้องทุบทิ้งอีกแล้วครับผู้รักษาประตู แล้วบอลนี่ยังไม่ลอยพ้นเขตครับแม่กระโดดโขกทิ้งได้ทางด้านเพชรชนจังหวะนี้โดนทางด้านหนุ่ยวิ่งตานะครับผู้ตัดสินเป้าหมดเวลาครึ่งแรกครับ